ก็สวัสดีครับผม ครับ Somkid ครับผม ครับอยู่ เต็นท์รถมือสองนะครับผมนาคาเซ็นเตอร์นะครับ ครับมื้อนี้มานำเสนอรถนะครับ อ่ารถเก๋งหน่อยนะครับผม ไว้ครับนะครับ ราคาเบาๆครับผมแล้วก็ อ่า ผ่อนงวดนะครับถูกๆนะครับผม รถเก๋งหน่อย Honda นะครับ รุ่น Honda นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งนะครับผม ครับว่าเป็นยังไงนะครับ HONDA Brio นะครับ แบบสี่ประตูครับผม นะครับ ตัวนี้ครับผม นะครับ HONDA Brio สีออกดำม่วงครับเป็นเครื่องพันสองครับ HONDA Brio นะครับผม อ่าเป็นรถบ้านนะครับ ใหม่ๆเลย นะครับ ตัวนี้ราคาตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับ ดาวนะครับอยู่ที่ เก้าพันบาทนะครับดาวเริ่มต้นนะครับค่างวดก็อยู่สามพันห้านะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับ HONDA Brio คันนี้นะครับผม นะครับ ล้อแม็กนะครับ มากับรถเลย อ่า HONDA Brio มาเบิ่งภายในครับผม ครับ ภายในนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ เป็นรถบ้านๆเลยนะครับ เครื่องรถ อ่าพันสองครับตัวนี้นะครับผม Honda ปีสองพันสิบสามนะครับ เป็นไฟฟ้าแล้วครับผม ครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ เกียร์ออโต้ ครับเบาะภายในก็เป็นสีออกสีน้ำตาลนะครับ อ่าไม้ตัวนี้นะครับแลนอยู่ประมาณแปดหมื่นนะครับรถ สิบสาม สิบสี่ปีนะครับปีสองพันสิบสามนะครับ ถือว่าโอเคนะครับสภาพแบบนางฟ้าเลย ครับ ครับ Honda Brio นะครับ Amaze นะครับ สภาพนางฟ้าเลยนะครับออกเป็นสี ดำอมม่วงนิดนึงนะครับผมอ่า สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ครับเป็นรถมือสองนะครับสภาพดีเลยครับรถบ้านนะครับ คันนี้นะครับผม ครับขายอยู่ที่ อ่าหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับ เงินสดนะครับต่อได้นะครับผมนะครับซื้อเงินสดนะครับ ค่า ดาวก็เก้าพันครับ ดาวเริ่มต้น งวดก็อยู่ที่ประมาณ สามพันกว่าบาทนะครับ ผู้ใดอยากได้รถ น้อยๆนะครับ ไปขี่ใช้งานนะครับ ครับสอบถามได้นะครับผม Mira Amaze นะครับ Honda ราคาเบาๆ ต่อสอบถามได้นะครับ ครับผม ติดต่อกับผมได้นะครับ สมคิดนะครับ นาคาเซ็นเตอร์ครับผม ครับฝากไว้แน่ครับผม ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ให้แน่นะครับผมนะครับ มื้อนี้ก็มา อ่าเสนอขายรถนะครับขายรถมือสองครับผมครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ